ทำไมมันสควิต1 W เออคือทีมอะไรงง
มันอาจจะไอ้นี่ก็ได้ สควอตมันอะไรอย่างเงี้ย ยังน้อยอยู่
เอาอยู่ฝั่งเดียวกับผมแล้วผมจะมีดไงเนี่ย
1W เดี๋ยว 1W คือ มันบอกให้สควิตด้านไหนไปด้านไหนหรือเปล่า
ไม่รู้
ให้ squad โน้นไปโน้น
อะไรขึ้น 1W
อาจจะเป็นศูนย์ก็ได้ทำให้คะแนนเยอะขึ้น
ฮะ
ข้อสองอะไรเนี่ย
1W 2
อะไรวะ มันคืออะไรเนี่ย
ลองพิมพ์นี่ลองพิมพ์นี่ แต่ต้องมีโปรแกรมนะ
อะไรอะสปอร์ต
ไปย้ายเปล่าเราย้ายเปล่าย้ายไปหมดเลยเนี่ย
ข้อสอง
โอ้โหแม่งมาฝั่งเราหมดเลยอะ
ไปฝั่งนู้นส่วนหนึ่งก็ได้
เออ
ผมย้ายเอง
ไม่ย้ายเลยย้ายให้หมดเลย
ย้ายให้หมดเลยแล้วกันไหม
เพราะมัน บางคนก็อยากเห็นดีจีมันก็อยากมาอยู่ฝั่งเนี้ย
แม่
อ่ะมันตกมา balance แล้วอะ
เอาเหรอ
ไม่ต้องย้ายไม่พี่
โอ้โหไอสัตว์เอ้ยโดนมีด
เอาให้มัน balance อะผมว่าเพราะว่า
ตอนนี้ balance
ไม่อยากอยู่ฝั่งเราไง
ไม่แต่คือบางที กำลังดูอ๋อแต่ถ้ามันตก balance แล้ว ไม่แต่ไอ้พวกย้ายถ้ามันโดนได้กลับมันก็ย้ายอีกไม่ได้แล้ว
ของกี้ขอจี้หน่อยครับ อ๋อได้มีแล้วนี่หว่า
กำลังจะบอกเลยโล่งโล่ง
เอ้ยแต่ squad เราโดนเอ้ยทีมเราโดนฟรีอยู่แล้วเนี่ย
ต้องหอยซีโฟเลย
เอ้ยเป็นพยาบาลแล้ว
เฮ้ยทำไมข้างล่างตายหมดว่าโดนระเบิดเหรอ
โหมันปลาแปดมา มองไม่เห็นเลย
เนี่ยมีระเบิดด้วย
มันอยู่ข้างประตูอ่ะมันอยู่ข้างประตูแบบ
อาโก้มีพี40ด้วย
ออกไปแล้วขวาเลยอะพี่ด้านล่าง ข้างเสาข้างเสา
ของ
ล่างน่าจะเหลือตัวเดียวนะครับตัวเดียว48ตัวนึง
อานัทเฟิร์ส ไปเลยปะ อานัทออกปะ
อู้ มีอีกสองครับมีอีกสองทางซ้ายครับ ยืนอึ้งตัวหนึ่งพี่
ยืนอึ้งที่
<laughs>
โทรมาปะ
อะไรสควอตสาม
แต่ตั้งมันก็ยังไม่ขึ้นโหด
เอ้าหลัง
โอ้โหบนหอคอยเต็มเลยครับ
นั่นไอ้ข่าวอีกแล้ว
ระเบิดแล้วระเบิดแล้ว ตกแล้วแน่นอน
เอ้า
ตาย
คอร์สสี่
เอองงเริ่มงงแล้วมันพิมพ์อะไร
ถามดิ what does it mean ปาระเบิด
ตีถูกตัว
ทูฟอร์
ห้อง
บอกเหรอ
ของรักของข้า
อ๋อมันให้เพื่อนมันย้ายไปเกิดแต่ละ squad เพื่อไอ้นี่หรือเปล่าเพื่อแบบ สมมติ squad มันตายหมดใช่ป่ะมันก็ไปเกิด squad ให้เพื่อนแบบย้ายไปหมด
อาจจะมั้งไม่รู้
อ๋อ
ใช่ป่ะไม่แน่นะ
จะได้เดินเกมเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เออจะได้เร็วไงใช่เออเป็นไปได้นะ แต่พอวิพีมันเห็นเพื่อนอยู่ squad ไหนตรงพื้นที่ดีๆมันก็บอกให้ย้ายหมด
แล้วมันรู้ได้ไง
นั่นดิ
ไม่ก็สมมติตายหมดใช่ไหมมันก็เป็น
ว่าสควอตบอกสควอตนั้นหมดอะ
ตัวแบบไปคลิกดูไงว่าจอ squad นี้แล้ว squad นี้โอแล้วมันก็บอกเพื่อนอย่างนี้ว่า
ตายเต็มเลย
ถ้ามันมีเวลาดูขนาดนั้นนะคะแนนมันจะขึ้นมาได้ไง ขึ้นมาเยอะได้ไงวะ
ตอนนี้มันก็ยัง3,000อยู่นะพี่
แต่มันค่า3-1เอง
อะไร
การหัดเต็มชื่อ
สโนไม่ค่อยมีใครวิ่งเลย ไปดีแล้ว ไอ้ไปดีแล้ว
สควอตสอง ป่ะที่เราเข้าใจ
โอ้โหลืม ป้ายดี
ค่า14เลยว่ะ
หลังกล้องหลังกล้องใต้ดี
พับให้ไม่ตายอ่ะ ตาย
โอ้โหโดนไอ้เหี้ยให้ต่อคิวไอ้สัส
ซีโดนนะซีโดน
เย็ดเป็ด
ตีลงตีลงมาดี
ดีลงดีลง
คนเพียบเลย
ดีธงลงอ่ะ
เจอน้องแตงน้องแตงค่ะ
มาแล้ว
ห้องครัวครับห้องครัว
มาสิมาสิ ทางวิ่งนี่ทางวิ่งข้างข้างห้องโป่ง
เฮ้ยคลิกหนึ่งเนี่ยคลิกหนึ่งหมู่ไหนว่างมั้ง
ตายตาย
หมู่ไหนว่างมั้งเนี่ย
ว่างพี่ว่างลองให้ปองคลิกหนึ่ง
ตรงไหนครับตรงครับ
ระวังระวัง
คลิกเลยคลิกเลย
บีลงบีลง
นี่ดูใครอยู่เนี่ยดูใครอยู่อ่ะ
อ้าว
ดูไออ๋อจะดูไอที่สองฝั่งเราอะนะ
อ่านั่นแหละพี่ จะดูว่าทำไมแต้มมันเร็ว
มันน่าจะวางกล่องอ่ะ
โอ้
แล้วทำ
แบบมันวางไม่ได้นะ
เพื่อนมันเกิดกับมันรัวๆ ห้าหมู่
อะไรนะ
ไม่แต่นี่มันก็ยังรออากีนะ
มันน่าจะวางกล่องนะดูทรงแล้วอ่ะ
เกียร์สโนให้นะโอ้ยเยอะหน่อย จัดให้
แค่เต็มเลย
10 kill streak เลยเหรอ
นั้นระวัง
ห้องพยาบาล
วะ
What the
โรงพยาบาลเยอะมาก
ไอ้เหี้ยมึงจะเยอะไปไหนเนี่ย
อุ้ย เหี้ยเป็ด
แล้วเพื่อนแม่งเกิดพอดีเวนเอ้ยวิ่งไม่ได้
มันแต้มแซงผมไปแล้ว นี่ผมพยายามมากเลยนะ
เหี้ยแม่งมีรถด้วยแต่ พยายามอะไรอ่ะ
200 มั้ง
กระโดดเข้าไปห้องฝั่งหน้าข้างหน้าแล้ว
โอสโนเต็มเลย
โอ้ยแสบ
คงไอเดียคงไอเดีย
โดนวะ
สโนสโน
มันดักเราแบบเล่น domination เลย
เอโดนอยู่เหรอวะ
ตีโดน
สองคนนี้อีกแล้ว GPS
ฮะ
เดียวกันมั้ง
คิวซิตี้5เอ
ทำไมหน้าหงายกันหมดเลยวะเนี่ย อ้าวนี่คน
นะเพื่อนเกิดพอดี
ดาวไงออกมาดิ แม่งเห็นกู
โอ้ยสา
เอ้าผมหลุดอีกแล้ว
หน้าห้องพยาบาล ดี
สุดเหรอ
ผมรู้หน้า
อยู่ข้างล่าง
วันนี้เน็ตไม่ค่อยดีอะมันน่าจะปิง
ล่าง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 
หายกระสุนหมด ตาย
อ่าใช่จริงว่าเน็ตจริง
ขวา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 
วน
มีอีกตัวอีกตัว โอ้ยยัดแค่แม่งเล็กเหมือนกันอีก โอ้แม่งหลังบ้านแหกหมดเลยวะเนี่ย
มีสองสามตัวนะพี่ศักดิ์
ได้วนได้วน
เออ สองสามตัว
สองละเยอะละห้าละ
ผมเมื่อกี้เพิ่ง
ข้างล่าง
มาดิมาดิมาดิ
สู้กับมันเอง
ล่างล่างล่าง ล่างมาล่างมา ล่างสี่อ่ะ ไอ้เหี้ยมึงโหดจังวะสัตว์ บนบนบนซีอ่ะ ทางเข้าจากบีอ่ะ
โอ้โห
ผมวิ่งไล่เก็บทีละตัวทีละตัวนี่แต้มไม่ทัน
วะ
ของลุย
ป้ามันห่างกันนิดเดียวเอง พี่ตักชุบไม่ทัน
โตตัวนึง
เฮ้ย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 
เข้าห้วยตก
อะไรนะครับ
เข้าห้วยตก
อ๋อชุบแล้วชุบแล้วพี่ป๋องชุบแล้ว
เฮ้ยข้างบนเหรอข้างล่างอ๋อไม่มีแล้วไปยาวๆยาว
ไม่อยากให้มันปวดอีกว่าวิ่งสโนว์
ๆอะไรนะ ไม่เป็นไร
โอ้
อยากให้มัน
กูชอบ
โหตบแรก
ให้มันกดกูให้ชอบให้มันวิ่งไปได้ ตับล่า
จะได้ไม่ต้องนุกใช่ไหม
ได้เพียบเลย
ไอสัตว์มีดเด้ไม่แม่งอ่ะ ไอสัตว์เปรี้ยวเปรี้ยว ไอ้ท่ามันปลาผ้ากาปลาของพยาบาลมันเท่ไงปลาลงพื้นเนี่ย ยังมือปลาเลย โอ้ยสัตว์โดดลงไปข้างล่างดีที่แม่งแบบ ตายอ่ะ ตายอย่างเดียว
ใครเกิดผม เอา กระสุนเลยนะ
เกิดผมนะเกิดผมนะ เกิดตัวเกิดตัว
ไม่มีกระสุน
โอ้โหไอ้สัตว์
เฮ้ย
ชุบด้วยนะ
โคตรตาย
เข้าทางประตูหลังอะสโนอะสบายเลยอะไม่มีคนกัน ตุ๋ยได้ด้วย
มาไล่ช็อตมัน มาแล้วเปล่า
โอ้มันไม่
ขอบคุณครับ
อ๋อไอ้วอล์กมันตายน้อยไงเน้น เน้นตายน้อยอ่ะ แล้วแต้มมันจะต่อเนื่องอ่ะ
ฟอร์ทีมฟอร์ทีม
ตายกล่องก็ยังไม่หายนะ
หายครับหาย
มันต้องเกิดใหม่นี่
มันต้องเกิดใหม่
เกิดใหม่ถึงจะหายนี่
แต่ว่าไม่ตายอ่ะมันก็จะต่อเนื่องเลยนะ ไม่ต้องโยนใหม่
อือหือเกิดไม่ทันไว้ใครยิบซีวะเจนนี่
ละไอ้ซีมีตัวหนึ่งอะ
เอาโหไม่น่าชุบ
มาไดวนครับ
มีอีกตัวหนึ่งฝั่งนู้น ได้วนไม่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 ได้วน
มาไดวนเหลือตัวนึงครับ มาไดวนเหลือตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียวยังอยู่
ได้วนมันได้วนทำไมมันเรามันโดนอย่างงี้วะเนี่ยโดนล้อมหน้า
มาไดวนออกสโนแล้วมาไดวนออกสโน
โอ้ยยันแม่
มาจากเอเต็มเลย โคตรเยอะ
โอ้โหเย็ดแป๊ดชาย
โอ้ยแม่งเกิน
ของพี่กระทบ
โอ้โห
เกิดมาด้วย ลง
ชีวิต
โอ้ ลง
ตะโน
ลงไปด้านล่าง C ไป D ครับไอ้ D ไป C ไอ้ B ไป C ตรงปิ๊ดปิ๊ดหนึ่งตัว
เฮ้ยหลังอุ้ยมีดเฉย
เหยื่อ
ไม่ทัน
ล่าง C ล่าง
เหยื่อ
C เยอะล่าง
เหยื่อ
C เยอะ
โคตรซวยเลยยืนเมื่อ
เหยื่อนี่
ล่าง C เยอะครับ
นี่ก็เสียวอยู่เหมือนกันตาเดินเข้ามุมเลยอะ
บนบนบนเอ้าไม่ใช่
ว่าไม่ว่านี่ก็คือมันเลย
พบเหยื่อไฟช็อต
โอ้ยเท่
อู้ยกระสุนหมด
อ้าวเฮ้ยไม่ตาย
ตั้งซีมาละ
เฮ้ยใครยิงวะ
หลังวะเนี่ยทำไม
มาข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลัง
โนอะ
no no แต่เก็บบอกว่ามันมีจุดเกิดอยู่ข้างบนนะพี่ไปขึ้นไปดูดิ คนเนี้ยมันมีจุดเกิดอะ
ล่าง C ครับล่าง C
วิ่งเลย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 
ตรงนี้เนี่ย
ไปเลยพี่เร็ว
เจ็บอยู่
ไปได้
ตาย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 ไปเลยไปเลยวิ่งวิ่งต่อวิ่งต่ออุ้ยเย็ดเข้
ช่วยด้วย
มีจุดเกิดอยู่ตรงวงแหวนนะครับ
ใครยิงวะ
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้เจ็บ
อุ้ย
รอด
โอ้โหชีวิต
โคตรเยอะเลย
ขึ้นเหมือนได้เยอะขนาดนี้ปะเนี่ย
มาเอาคืนอ่ะเมื่อกี้ ล้างไว้
เยสซาร่า ชุบชุบชุบ
ว่า
พัดมา
ใครวะ ไปบนนะไปบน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 
อะไรคือ room in squad มันคือการทำอะไรอ่ะเอาห้องเข้าไปใน squad
Make room แล้วหาแต่ว่าที่ว่างหรือเปล่า
หลังเต็มเลย
ตุ๋ยเหรอตุ๋ยเหรอมึง โอ้ยยัดแค่ยิงโคตรไกล เจ๊น่าโคตรซวยอ่ะไอช็อตเลย เปรี้ยวอ่ะเฮ้ยใครเปรี้ยว ปัดไปแดก
มาได้วนมาได้วนชั้นบนชั้นบนเข้ามาจากสโนว์ตุ๋ยแล้ว
ดูอยู่ดูอยู่
เยอะหายเหี้ยที่ยิงชิวเลย
แปด
โอ้
แบนเลย
ทำอะไรเป็นโดนแบนวะ
โปโบซีโฟ
Explosive หน้า C4
แฟดปะวะปลาแฟดปะวะ
ไม่รู้ปลาแฟดโดน C4 แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไม่เกิดผิดทาง
โอ้โหตายหมดเลย
บ้านเลยบ้าน
ออกเลยออกเลยไม่มีคน มีน้อยน้อยอ่ะ
โอ้โหเจอหลัง
ออเดอร์ด้วยก็ดี นี่เหยียบตาย
โอ้โหเลือกเป้าไม่ถูก
โอ้ยยัดแค่ จุบด้วย อย่า ทิ้งผมไว้อย่างงี้
เอ๊ะทำไรอ่ะ ไปเลย
หลังบ้านโดนเพียบ
เอ้าเด้งไทยตุ้มเลย
เปลี่ยนไหนสัตว์เปลี่ยนฝั่งเอา
ตัววะนะ
ไอชุบไว้สัตว์ ดาธรรมดา
พยายามที่สุดแล้วนะเนี่ย
มากินห้องใจเลย
มันทำยังไงอะ
อากีต้องวางกล่องพยาบาลประมาณ6กล่อง
เดี๋ยวผมค่า59เลยนะวางกล่องพยาบาลสองกล่อง
จะหาสูตรดิ
ลองไป search ใน YouTube ดิแบบ high score มันทำกันยังไงอยากรู้ไง อาจจะมี trick อยู่
เผื่อไอ้วอล์กมันไปโพสต์ใช่ปะ
เออเผื่อมีคนอื่นโพสเผื่ออะไรอ่ะลองไปดู
โหดมากอะเล่นยังไงเนี่ย บอกเจแปน